โล 3 จ้า
โล 3
72ปลานิลไหมคะปลานิลใหม่ๆสดๆจากวังเลยค่ะโลละ55 บาทค่ะ ปลานิลนะคะ ปลานิลไหมจ๊ะ ปลานิลใหม่ๆสดๆเลยนะคะ ปกติขาย60วันนี้ขาย55ค่ะ สดมากๆเลยนะคะ มีมะม่วงเขียวเสวยด้วยนะโลละ30จ้า ปลานิลไหมจ้าป้าใหม่ๆสดๆเลยค่ะโลละ55ค่ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ44จ้า สดทุกตัวเลยจ้า มะม่วง30จ้า ปลานิลไหมจ๊ะ โล77จ้า 77จ้า ขายราคาวังเลยนะ ขอบคุณค่ะ มิดวังมาขายหน้าบ่อเลย ถ้าอร่อยมากินใหม่นะมาขายทุกวันบอก ไม่เป็นไรล้างน้ำ กี่ตัวจ๊ะล้างน้ำก่อนเจ้าอุ่น ใหม่ๆสดๆเลยนะคะ ปลาน็อกมาเลยจ้ะ
เนาะน้ำแข็งมันปลามันเต็ม
ปลามาจากวังเลยค่ะหนูขายทุกวันเลยนะคะเพิ่งขายที่นี่วันแรก ปลานิลใหม่ๆสดๆเลยค่ะ จานกิโลวัง ปลานิลใหม่ๆสดๆเลยค่ะ โลละ55จ้า โลละจ้าโลละ ปลาสดๆเลยค่ะ กินเลย โลละ55ค่ะปลานิลใหม่ๆสดๆเลยจ้า ปลานิลใหม่ๆสดๆเลยนะคะ มะม่วงเขียวเสวย30จ้าเลือกได้เลยค่ะ ปลานิลโลละ55จ้า มะม่วงเขียวเสวยจ้า ที่นี่ชอบมะม่วงเปรี้ยวปลานิลสดๆเลยค่ะ
โลเท่าไหร่
โลละ55จ้า
ตัวใหญ่อะ
ปลานิลใหม่ๆสดๆเลยจ้าโลละ55เองค่ะ ไม่มีเลยจ้าปลานิลโลละ55นะคะปกติขายโลละ60ค่ะ เลแล้วนะคะ55จ้า ปลานิลไหมจ้าโลละ55ค่ะ มะม่วงโลละ30จ้า ปลานิลไหมจ้า ปลานิลใหม่ๆสดๆเลยค่ะคนก็สดนะคะ